เราไม่ได้ทำดีเพื่อจะได้รับความรอดพ้นบาปแต่เมื่อเราได้รับความรอดแล้วเราจะทำดีและดีกว่าเดิมและเป็นความดีตามที่พระเจ้าได้ทรงกำหนดไว้ในพระคัมภีร์
CGN Thai.
สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านวันนี้เราพบกับรายการ Living Life อีกครั้งหนึ่งผมสมศักดิ์ จิตรุ่งเรืองนิจจะขอนำเสนอบทเฝ้าเดี่ยวในพระธรรม สอง เปโตรบทที่หนึ่งข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สิบเอ็ด
สอง เปโตรบทที่หนึ่ง ข้อหนึ่งถึงสิบเอ็ด
ซิเมโอน เปโตรผู้รับใช้และอัครทูตของพระเยซูคริสต์ เรียนบรรดาผู้ที่ได้รับความเชื่ออันล้ำค่าเช่นเดียวกับเรา โดยความชอบธรรมแห่งพระเจ้าของเราทั้งหลาย คือพระเยซูคริสต์พระผู้ช่วยให้รอดของเรา ขอพระคุณและสันติสุขจงเพิ่มพูนแก่ท่านทั้งหลายยิ่งยิ่งขึ้น โดยการรู้จักพระเจ้าและพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราฤทธิเดชของพระเจ้าได้ให้ทุกสิ่งแก่เราที่จำเป็นต่อชีวิต และต่อการดำเนินตามทางพระเจ้าโดยการรู้จักพระองค์ผู้ได้ทรงเรียกเราด้วยพระสิริและคุณธรรมของพระองค์เอง โดยสิ่งเหล่านี้พระองค์จึงได้ประทานพระสัญญาอันล้ำค่าและยิ่งใหญ่แก่เราเพื่อว่าโดยพระสัญญาเหล่านี้พวกท่านจะพ้นจากความเสื่อมทรามที่มีอยู่ในโลก อันเกิดจากความปรารถนาชั่ว และจะมีส่วนในพระลักษณะของพระเจ้า ด้วยเหตุนี้เองพวกท่านจงพยายามอย่างที่สุดที่จะเอาคุณธรรมเพิ่มความเชื่อของพวกท่านเอาความรู้เพิ่มคุณธรรม เอาการควบคุมตัวเองเพิ่มความรู้เอาความทรหดอดทนเพิ่มการควบคุมตัวเอง และเอาความยำเกรงพระเจ้าเพิ่มความทรหดอดทนเอาความรักฉันพี่น้องเพิ่มความยำเกรงพระเจ้า และเอาความรักเพิ่มความรักฉันพี่น้อง ถ้าสิ่งเหล่านี้เป็นคุณลักษณะของพวกท่านและเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆก็จะทำให้พวกท่านเป็นคนไม่ไร้ประโยชน์และไม่ไร้ผลในการรู้จักพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา เพราะว่าผู้ใดที่ขาดคุณลักษณะเหล่านี้ก็เป็นคนตาบอดหรือตาสั้น และลืมไปว่า ตนได้รับการชำระให้สะอาดจากบาปแล้วเพราะเหตุนั้นพี่น้องทั้งหลายจงพยายามมากขึ้นที่จะยืนยันการทรงเรียกและการทรงเลือกพวกท่านนั้น เพราะว่าถ้าพวกท่านทำเช่นนั้นท่านจะไม่มีวันล้มลง เพราะโดยวิธีนี้ทางที่จะเข้าอาณาจักรนิรันดร์ของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าและพระผู้ช่วยให้รอดของเรา จะถูกจัดเตรียมอย่างพร้อมมูลให้กับพวกท่าน
มีบ่อยครั้งนะครับที่เราพบว่าผู้เชื่อเนี่ยแสวงหาพระพรจากพระเจ้าปรารถนาที่จะได้รับสิ่งที่เป็นหมายสำคัญอัศจรรย์และเวลาที่เราอธิษฐานทูลขอเราจะทูลขอมากกว่าการขอบพระคุณพี่น้องครับสิ่งที่เป็นปัญหาก็คือท่ามกลางความอยากได้อยากมีแต่เราไม่ค่อยทุ่มเทเวลาในการแสวงหาและเรียนพระวจนะของพระเจ้าเลยเราเคยคิดไหมครับว่าการเฝ้าเดี่ยวเป็นเรื่องสำคัญการทำตามสิ่งที่พระองค์ทรงสอนผ่านพระคัมภีร์ก็เป็นเรื่องสำคัญถ้าอยากจะถามว่าพระเจ้าจะอวยพรเราอะไรมากกว่ากันระหว่างสิ่งที่เราอยากได้อยากมีหรือจะอวยพรเราสำหรับชีวิตที่ถูกสร้างใหม่ถ้าผมถามคำถามนี้พี่น้องก็คงจะตอบได้ว่าพระเจ้าทรงต้องการอะไรและแน่นอนที่สุดนะครับเมื่อเรารู้ว่าพระเจ้าทรงต้องการให้เรามีชีวิตอย่างไรวันนี้เป้าหมายชีวิตของเราจึงไม่ใช่อยู่เพื่อตัวเองแต่เราจะอยู่เพื่อองค์พระเยซูคริสต์ให้ได้พี่น้องครับชีวิตที่ได้รับความรอดย่อมเป็นชีวิตที่มาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงใหม่และการเปลี่ยนแปลงใหม่ที่เราทุกคนสามารถสัมผัสได้ง่ายๆก็คืออุปนิสัยที่เปลี่ยนใหม่ความคิดที่เปลี่ยนใหม่คำพูดที่เปลี่ยนใหม่และวิถีทางแห่งความถูกต้องและความบริสุทธิ์ผมคิดว่าเรื่องเหล่านี้เป็นสิ่งที่คนอื่นสัมผัสได้และเป็นเรื่องที่ชัดเจนมากกว่าคำพูดที่เราพูดออกไปเสียอีกเปโตรก็ได้พูดถึงผลลัพธ์หลายๆด้านนะครับที่เกิดจากความเชื่อทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงและเวลาเดียวกันนะครับก็ได้พูดว่ามีหลายๆอย่างที่เกิดการเปลี่ยนแปลงก็ย้อนไปสู่ความเชื่อที่มั่นคงมากขึ้นถ้าเราจะดูในหนังสือสองเปโตรบทที่หนึ่งข้อที่ห้าถึงข้อที่เจ็ดได้กล่าวไว้ดังนี้ด้วยเหตุนี้เองพวกท่านจงพยายามอย่างที่สุดที่จะเอาคุณธรรมเพิ่มความเชื่อของพวกท่านเอาความรู้เพิ่มคุณธรรมเอาการควบคุมตนเองเพิ่มความรู้เอาความทรหดอดทนเพิ่มการควบคุมตัวเองและเอาความยำเกรงพระเจ้าเพิ่มความทรหดอดทนเอาความรักฉันพี่น้องเพิ่มความยำเกรงพระเจ้าและเอาความรักเพิ่มความรักฉันพี่น้องโอ้พระคัมภีร์ตอนนี้อัศจรรย์มากครับภายใต้ความเชื่อที่เราเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์สามารถที่จะทำให้เกิดการขับเคลื่อนและการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างผ่านชีวิตของเราได้เพราะความเชื่อนี้เองเป็นสิ่งที่ก่อให้เกิดความถูกต้องชอบธรรมในสายพระเนตรของพระเจ้าและความเชื่อนี้เองดึงเอาศักยภาพชีวิตของเราเองให้ลุกขึ้นมาและมุ่งมั่นในทางที่ถูกต้องในความจริงของพระเจ้าความเชื่อเพิ่มพูนความดีเพิ่มพูนความรักความเชื่อเพิ่มพูนความอดทนและทั้งหมดนี้คือขบวนการของชีวิตที่เกิดขึ้นด้วยความเชื่อและชีวิตที่จะส่งเสริมให้เกิดความเชื่อมากขึ้นเมื่อเราได้ก้าวสู่การประพฤติใหม่พี่น้องครับพลังแห่งความเชื่อจึงเป็นสิ่งที่น่าสนใจแต่ถ้าเราทั้งหลายเฉยๆเชื่อเฉยๆผมคิดว่าไม่ใช่ความเชื่อนะครับความเชื่อแท้ต้องมีผลที่แสดงออกมาได้อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่น่าคิดก็คือความบาปเนี่ยเข้ามาในชีวิตของเราเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับแต่ถ้าเราอ่าน อ่านในพระคัมภีร์จะรู้ว่าตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดาอยู่ในครรภ์มารดาเราเลยคิดไหมครับว่าบาปเนี่ยเคยขออนุญาตที่จะเข้ามาในชีวิตของเราบาปมันเข้ามาในชีวิตของเราโดยที่มันไม่ได้ไม่ได้ขออนุญาตและบาปก็มาควบคุมชีวิตของเราควบคุมความคิดของเราเช่นเดียวกันนะครับชีวิตแห่งความเชื่อในพระเยซูคริสต์เป็นชีวิตใหม่และชีวิตใหม่เป็นชีวิตที่เต็มไปด้วยฤทธิเดชที่ปฏิเสธบาปก็เข้ามาอยู่ในชีวิตของผู้เชื่อเข้ามาโดยโดยที่เราทั้งหลายเชื่อวางในใจในพระเยซูคริสต์เพราะฉะนั้นชีวิตใหม่ที่มีพระเยซูคริสต์ก็จะเป็นชีวิตใหม่ที่ไม่มีธรรมชาติบาปต่อไปชีวิตใหม่ในพระเยซูคริสต์ก็เข้ามาครอบครองชีวิตของเราเพราะว่าพระองค์ทรงทำการยิ่งใหญ่เหนือชีวิตและวิญญาณจิตของเราแล้วขอให้เรามั่นใจนะครับวันนี้พระเจ้าสร้างเราเพื่อเราทั้งหลายทุกคนจะมีชีวิตใหม่และมีชีวิตใหม่แห่งการทำความดีเรามีความรักเรายึดมั่นในความจริงเรายืนยันถึงชีวิตที่ถูกต้องเพราะชีวิตใหม่เป็นชีวิตใหม่ที่มีพระเยซูคริสต์ชีวิตใหม่จึงเป็นชีวิตใหม่ที่จะดียอดเยี่ยมเหมือนกับที่พระเยซูคริสต์ทรงเป็นพี่น้องครับสิ่งที่เข้าใจได้ดีสำหรับชีวิตที่พบพระเยซูคริสต์และยอมรับพระเยซูเป็นเจ้าชีวิตนั่นแหละครับคือสิ่งที่เราจะพบได้ถึงการดีพรั่กพร้อมที่จะเกิดขึ้นแต่ถ้าเราไม่มีการพัฒนาชีวิตภายในก่อนไม่มีความการพัฒนาที่จะยอมรับพระเยซูคริสต์เป็นองค์เจ้าชีวิตของเราก่อนนะครับเราจะพัฒนาชีวิตด้านอื่นๆนะครับก็ยากจริงๆและนี่แหละครับคือสิ่งที่เป็นความยิ่งใหญ่ในฤทธิเดชของพระเจ้าที่เข้ามาในชีวิตของเราขอให้เราทั้งหลายทุกคนเชื่อมั่นนะครับและให้มุ่งมั่นในเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ที่พระเจ้าทรงเตรียมให้กับเราไว้เหมือนดังที่อยู่ในหนังสือสองเปโตรในบทที่หนึ่งข้อที่สิบกล่าวไว้ว่าเพราะเหตุนั้นพี่น้องทั้งหลายจงพยายามมากขึ้นที่จะยืนยันการทรงเรียกและการทรงเลือกพวกท่านนั้นเพราะว่าพวกท่านทำเช่นนั้นท่านจะไม่มีวันล้มลงเอเมนพระคัมภีร์บอกว่าจงพยายามมากขึ้นนะครับจงพยายามมากขึ้นที่จะยืนยันถึงการทรงเรียกและการทรงเลือกที่พระเจ้าเลือกเราไว้ในพระคัมภีร์ฉบับหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งบอกว่าจงอุตส่าห์นะครับที่จะทำตนให้สมกับการที่พระเจ้าทรงเลือกเราวันนี้เราทั้งหลายจะอยู่แบบปกติไม่ได้ถ้าเราทั้งหลายอยากจะมีชีวิตที่ตอบสนองการทรงเลือกเราทั้งหลายจะต้องกระตือรือร้นเพียรพยายามมากขึ้นอุตส่าห์ใช้ชีวิตของเราให้อยู่ในทางของพระเจ้าให้มากขึ้นและผมมั่นใจว่าเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงและสันติสุขในใจจะเกิดขึ้นเพราะคนนั้นจะเป็นคนที่เหมือนพระเยซูคริสต์มากขึ้นวันนี้นะครับเรามาประเมินผลชีวิตของเราแต่ละคนดีไหมครับว่าเราเองยังมีเป้าหมายในชีวิตที่ยิ่งใหญ่อย่างไรชีวิตในพระเยซูคริสต์คือชีวิตที่เราสามารถเลียนแบบได้ในทุกๆอย่างพระเยซูคริสต์คิดอย่างไรพระเยซูคริสต์ทรงพูดอย่างไรพระเยซูคริสต์ทรงรักผู้คนอย่างไรนั่นเป็นสิ่งที่เราสามารถเลียนแบบได้และหมดทั้งชีวิตของพระองค์พระองค์ก็มอบให้กับเราแล้วและพระองค์ก็ทรงยืนยันว่าความรักของพระองค์ยิ่งใหญ่และคงปรารถนาให้เราทั้งหลายทุกคนเรียนรู้จากความรักของพระเจ้าและนี่นะครับจะเป็นเครื่องมือที่จะวัดความเชื่อของเราด้วยเช่นกันถ้าเราจะเป็นเหมือนพระเยซูคริสต์ได้มากที่สุดขอพระเจ้าอวยพระพรครับเราอธิษฐานด้วยกันโมทนาพระคุณของพระเจ้าเพราะสิ่งที่งดงามที่พระองค์ทรงเตรียมไว้กับข้าพระองค์ทั้งหลายคือชีวิตใหม่และพระองค์ทรงปรารถนาให้ข้าพระองค์ทั้งหลายทุกคนเรียนรู้สำหรับชีวิตใหม่ที่เราจะมีชีวิตแบบพระเยซูคริสต์เติบโต และมีพระลักษณะเหมือนพระองค์พระบิดาเจ้าข้าพระคัมภีร์สอนให้ข้าพระองค์ทั้งหลายเพียรพยายามและอุตสาหะให้มากขึ้นให้ประพฤติตนสมกับที่พระองค์ทรงเรียกและวันนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายขอพึ่งพาพระองค์และให้ฤทธิ์อำนาจแห่งองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์จะเป็นผู้ทำการในจิตใจของข้าพระองค์ทั้งหลายเพื่อจะตอบสนองในสิ่งที่ข้าพระองค์ทั้งหลายต้องการให้เติบโตขึ้นและปรารถนาที่จะมีชีวิตที่ดีพร้อมเหมือนกับที่พระองค์ทรงเรียกและดีพร้อมเพื่อเราจะเป็นพระพรให้กับคนอื่นได้ต่อต่อไปขอบคุณพระเจ้าร่วมกันอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับหลังจากที่เราได้ฟังผ่านรายการ Living Life แล้วอยากจะเชิญชวนให้พี่น้องนั้นกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามทางช่อง YouTube แล้วก็ Facebook ของ CGN Thai เวลาเดียวกันนะครับท่านสามารถที่จะแสดงความคิดเห็นหรือแบ่งปันพระพรที่ได้รับผ่านช่องคอมเมนต์ที่อยู่ข้างล่างนี้เลยขอพี่น้องที่จะอธิษฐานเผื่อทีมทำงานนะครับและรวมทั้งการมีส่วนถวายทรัพย์เพื่อเป็นพระพรในการส่งต่อให้กับคนอีกมากมายขอพระเจ้าอวยพระพรครับ